เรามาดูกลุ่มโดดเด่นในทางการงานใน 12 ราศีก่อนนะครับ กลุ่มที่โดดเด่นนะครับใน 12 ราศีมี กลุ่มแรกเลยนะครับ ก็คือได้ไพ่ ราศีกุมภ์ The Empress แปลว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จด้านการอุปถัมภ์ในเรื่องขององค์กรเจ้านาย และ support ด้วยเพื่อนร่วมงานและลูกค้านะครับ และมีราศีพฤษภนะครับ Judgment แปลว่าสิ่งที่รอคอยจะสมมาและสมปรารถนาในเรื่องของทางการงานในโปรเจกต์ต่างๆนะครับ หรือ การวางแผนในอนาคตหรือการรอฟังข่าวดีนะครับ และราศีต่อไปนะครับในกลุ่มการงานนะครับ ได้ราศีกรกฎ Temperance นับ Temperance เป็นไพ่ช่วงขาขึ้นของโชคชะตาทางการงานโดยตรงคือการเปลี่ยนแปลงทุก สถานะเหตุการณ์ นับมีความรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์นะครับ ต่อไปก็เป็นราศีพฤศจิก8กทาถูกพยากรณ์ในทางการงานคำว่ารักรุ่งรวยล่ำซำแปลว่าโดดเด่นในเรื่องของความเจริญเติบโตในด้านธุรกิจนะครับ ในเรื่องขององค์กรที่มีการ support โปรโมทนะครับ และราศีสุดท้ายที่ การงานโดดเด่นที่สุดคือ 10 เหรียญ เป็นไพ่ที่โชคดีในทางการงานที่ support ในเรื่องของนายทุน การลงทุนและผลกำไรจากทางธุรกิจและเรื่องของการปรับฐานตำแหน่งหน้าที่การงานและเงินเดือนนะครับ ก็คือราศีกุมภ์นะครับ ของ ราศีเนี้ยมีทั้งหมดกุมภ์นะครับพฤษภ นะครับและกรกฎานะครับ แล้วก็มีราศีพฤศจิกและราศีธนูนะครับอ่ะเรามาดูราศีต่อไปในราศีการเงิน ราศีการเงินก็ต้องกลับมาที่ราศีกุมเหมือนเดิมนะครับ ได้ไพ่ The Empress แปลว่าความมั่นคงและความมั่งคั่งเลยนะครับ ในเรื่องของปัญหาทุกอย่างจะแก้ได้3สถานะนับแก้ไขปัญหาเรื่องรายจ่ายให้มีรายได้มากขึ้น แก้ปัญหาการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แก้ไขปัญหาในเรื่องของรายได้ที่มากขึ้น เขาเรียกว่ามีโชค มีความโชคดีมากกว่าไม่ใช่แก้ปัญหานะครับ และราศีทางการเงินก็จะเป็นราศี พฤษภเหมือนเดิมนะครับ ราศีพฤษภนี่เป็นราศีที่เป็น judgment บอกว่าสิ่งที่รอคอยบรรลุเป้าหมายทำดีได้ดีทำไม่ดีได้อย่างนั้นนะครับ และสิ่งที่ไม่ดีจะออกจากชีวิต ก็แปลว่าปัญหาที่ไม่ดีที่สุดในปัญหาเรื่องของหนี้สินจะหมดไปนะครับ และราศีกรกฎในเรื่องของการเงินแปลว่าเป็นช่วง อยู่ในยุคของการขุดบ่อทองคำ เจอบ่อเพชรบ่อทองเป็นเศรษฐีใหม่นั่นเองนะครับและราศีต่อไปนะครับก็คือราศีพฤศจิกเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการ เงินนะครับแปลว่าอสังหาริมทรัพย์และมรดกที่อยู่ในช่วงของการได้รับและอยู่ในช่วงต่อกรการขายทรัพย์สิน และมีผลกำไรของการเริ่มต้นเป็นเศรษฐีใหม่ ราศีสุดท้ายนะครับ การเงินราศีธนูแปลว่า มหาเศรษฐี ดวงถ้ามันจะได้ถ้ามันจะเปิดอะไรก็ง่าย เพราะคุณโชคดีต่อความง่ายของ ทางด้านการเงินนะครับ โอเคครับ จากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับ สวัสดีครับ